สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมา ติดตามดูนะครับบท แบตเตอรี่ 2 ลูกนี้นะครับ ติดตาม การทำฟื้นฟูนะ เนื่องจากว่า <coughs> 2 ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ของลูกค้าร้านผมนะที่เคยมาใช้บริการชาร์จไปครั้งหนึ่งนะแต่รอบนั้นไม่ได้ทำคลิปนะรอบนี้ก็เลยถือโอกาสนะ ลูกค้านำแบตเตอรี่กลับเข้ามารับบริการอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากว่านะลูกค้าแจ้งว่า แบตเตอรี่เนี่ยมันไฟอ่อนนะรถจอดอยู่ 2-3 วันไฟอ่อนนะก็สตาร์ทไม่ติดนะผมเช็คเบื้องต้นแล้วลูกนี้ฝาม่วงเนี่ย แบตน้ำแห้งนะ น้ำแห้งแล้วก็ลูกนี้ไฟอ่อนแต่น้ำไม่แห้งนะผมก็เลยแจ้งลูกค้าว่าอาจจะต้องเช็คไดชาร์จนะเพราะว่าการที่แบตน้ำแห้งเนี่ยลงไปลูกนึงเนี่ยมัน มีโอกาสที่ไดชาร์จจะชาร์จไฟสูงขึ้น กว่าปกติก็เป็นได้นะอันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานนะเป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะแต่ว่าตอนเนี้ย ผมเติมน้ำกลั่นเข้าไปนะให้ได้ระดับทุกช่องนะเพราะว่าน้ำแห้งมาถึงแผ่นเลยนะเราเติมเสร็จปุ๊บเรายังไม่ชาร์จนะลูกนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จนะก็เติมทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงแล้วก็ค่อยมาชาร์จนะแต่ว่าหลังเติมเสร็จเนี่ยมาวัด CCA เนี่ยเดี๋ยวจะดูว่า CCA หลังเติมเนี่ยเท่าไหร่ตอนแรกวัดดูก็มันมีอยู่ประมาณนึงนะแต่สตาร์ทไม่ติดนะน่าจะสตาร์ทไม่ติดเพราะว่า CCA ไม่ถึงอยู่แล้วส่วนลูกนี้ น้ำแห้งเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงแผ่นนะลูกนี้อยู่ฝั่งลบนะ แล้วก็ค่า CCA ที่วัดได้ก็ไม่ถึง100นะตอนนี้ผมชาร์จด้วยเครื่องเชื่อมโมอยู่นะผมเอาเครื่องเชื่อมเตรียมมา2เครื่องนะเครื่องเชื่อมโมชาร์จแบตนะแต่ว่าตอนนี้ผมเติมน้ำกลั่นทั้ง2ลูกแล้วแต่ว่าลูกนี้ผมชาร์จไปก่อนลูกนี้รอให้แผ่นมันอิ่มน้ำ นะให้แผ่นมันอิ่มน้ำก่อนแล้วค่อยชาร์จนะเนื่องจากว่าน้ำแห้งมาแผ่นมัน โผล่ สัมผัสอากาศก็ยังชาร์จไม่ได้นะผมจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวลองมาดูลูกนี้นะลูกนี้ผมชาร์จไปประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะ ผมส่องแล้วยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆเดี๋ยวเรามาวัดค่าความถ่วงเฉพาะของน้ำกรดกันว่าความถ่วงเฉพาะตอนนี้เป็นยังไงนะลูกค้าบอกไฟอ่อน นะ ก็เป็นที่แน่ชัดว่าถ้าไฟอ่อนแบบเนี้ย ค่าน้ำกรดเนี่ยต้องจืด นะ เป็นไปตามคาดแต่ว่าแผ่นยังประมาณ 70% นะนี่น้ำจืดเห็นไหม ลูกนี้จะต้องชาร์จในโหมดฟื้นฟู นี่เห็นไหม น้ำจืดติดแดง ถ้าลักษณะเนี้ย ก็ ชาร์จให้น้ำเข้มขึ้นมาแล้วก็ test ค่า CCA อีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะโอเคนะถ้าแผ่นยังโอเค นะนี่น้ำแดงนะ แดงจม แดงจม ส่วนลูกนี้นะลูกสีม่วงเนี่ย ก็เพิ่งเติมน้ำเข้าไปนะ แดงจมเหมือนกันนะแดงจม ขยับนิดนึง แดงจมนะครับนะเพิ่งเติมน้ำไปประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแหละเพราะว่าผมรีบเติมไว้แล้วก็เดี๋ยวจะทำการชาร์จ นะเห็นไหม น้ำจม นะ น้ำจมนะครับ จมหมดนะถ้าจมหมดอย่างนี้ก็ ทำได้นะชาร์จฟื้นฟูได้ นะประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวลองมาวัดค่า CCA ก่อนนะค่า CCA ของลูกนี้เท่าไหร่นะ ยังไม่มีการชาร์จนะเราเติมน้ำไปอย่างเดียว CCA อยู่ที่ 448 นะ ค่าโวลต์อยู่ 12.67 ค่าโอห์มอยู่ที่ 6.24 นะ เดี๋ยวลอง test load ดู ผมจะลอง test load ดูเพราะว่าตัวนี้มัน test load ได้ ได้เบื้องต้นนะ ก็ตอนโหลดลงมาเหลือ 11.66 ค่าความจุแบตอยู่ที่ 120 แอมป์ IR อยู่ที่ 6.23 ฮะตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 12.6 นะ CCA มันไม่น้อยนะแต่ว่า ด้วยความที่น้ำมันแห้งมาผมจะทำการตั้งทิ้งไว้ก่อนฮะแล้วค่อยชาร์จแอมป์ต่ำๆให้กรดเนี่ยมัน ให้น้ำกรดเนี่ยมันเข้มข้นตามมาตรฐานแล้วก็ให้ เป็นการปรับสภาพไปในตัวนะเพราะว่าตอนเนี้ยเท่ากับว่าตัวซัลเฟตมันเกาะอยู่ที่แผ่นแล้วพอเราเติมน้ำไปปุ๊บเราวัดน้ำเนี่ยมันเป็นค่าน้ำกลั่นปกติที่เราเติมนะมันยังไม่ได้มีการชาร์จเข้าไปนะโอเคประมาณนี้สำหรับ2ลูกนี้เดี๋ยวเรามาติดตาม EP ต่อไปนะว่า ผลของการทำฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นไง โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ